ตกมืดมือหมดเว้น น้องพิมพ์กลับมาแล้วพี่น้อง เลิกมาแล้ว น้องไม้ปีนห้องอยู่ น้องไม้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่หมดมื้อจักรื้อห้องกวาดห้องจักซักผ้าเพิ่น ฝนแฮงตก มานอนในเมืองพ่อบ้านพุ่นน่ะ ฝนลิ้นปานใดก็นี่ ตัดหญ้าไว้เพิ่งจะได้หอบฝนมันแห้ง ฝนลิ้นลิ้น หอบหญ้าขึ้นจากสาพุ่นพี่น้อง หอบมาไว้เดี๋ยวพ่อเก่ารอเขามาแก้เอา ว่าสิหอบมื้อเช้ามันหอบบ่ได้ฝนมันแห้ง ลิ้นลิ้นอยู่ ฝนลิ้นลิ้น แบกหญ้ามา ตัดใบฝนแห้งมันหอบบ่ได้ มันบ่แม่นว่าเซาเด้นี่พี่น้องฝนยังตกอยู่เด้ ฝนยังรินอยู่ มึงสังเกตมึงแต่ในน้ำยุ่มยับยุ่มยับอยู่ฝน มึงน้องบีเสียมึงตอนเพิ่นแบกขึ้นจากสา น้องบีเอาโลนำบ่ได้เพราะว่ามันมึน ตอนใส่เกือบบุดมันหนามไหมพี่น้อง หนามไม่ยลาบ บางคนกันลงไป แบกเอา แบก ยามนั้นแกก็เอาขึ้นมาไว้นี่ เดี๋ยวพ่อย่ามพ่อสิเอาล้อมาใส่เอา ไปเบิ่งลูกน้องบีก่อน น้องไม้มันอยากเจ็บคอพี่น้อง เห็นบ่ลูก
เนี่ย
ไม่
ตอนมึงหาอยู่
บ่แม่บอกเอื้อยมากินข้าวก่อน
แล้วมึงกินข้าวหรอบ่
ต้มเนื้อนี่แหม มันสิได้กินยาลงนั่น บ่หิว กินมาม่าแต่พ่อแม่ แต่ก่อนแม่ กับพ่อใหญ่ มาม่ากะอุ่นท้องอยู่มันแห่งข้าวเดียวเนาะพี่น้อง แห่งแป๊บเดียว มันมีได้ต้มเนื้อกับลาบเป็ดมื้อนี้ ฝนมันตก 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 ติ๊บข้าวแม่ไปซื้อติ๊บข้าวน้อย ไปไว้ไปวัดมันขาดพี่น้องมันขาดมันบ่แม่นมันขาดดอกแบบว่าแต่กี้ไปเฮ็ดงานแยกสองทางพ่อก็ไป ทางหนึ่งต่อก็ไปทางหนึ่งแล้วใส่ห่อข้าวให้ต่อกับพ่อคนละอันแหม ก็เลยจะได้ซื้อมาใส่ตักบาตร มื้ออื่นวันพระ มื้ออื่นวันพระแม่เราเลยได้ไปเบิ่งติ๊บข้าวใหม่ วิถีชีวิตประมาณนี้เนาะพี่น้องบ้านๆของเรา น้องบีก็บ่ได้อันนี้ดอกกะถ่ายแต่บรรยากาศให้เบิ่ง ชีวิตคนจนพเนจรดิ้นรนสู้กันไป ยามทุกข์ยามสุข เหน็บหนาวมาลัย อากาศมันเปลี่ยนนี่ล่ะสิจักหน่อยแฮ่งสิมาหนาวพี่น้อง บัดนี้เด็กน้อยก็หลบบ่ทันเด้บัดนี้ หลบบ่ทันก็สิไข้ อิหยังก็ปลายฝนต้นหนาวฮึ พิมพ์มันฮ้องเอิ้นแล้ว
บ่
ตาจูงมาอยู่นะ <laughs> นั่นเอิ้นพิมพ์ว่าซั่น <laughs> เออมันคือรู้จักชื่อผู้นี่ <laughs> พิมพ์ว่าซั่น <laughs> มันเอิ้นชื่ออีพิมพ์ว่าซั่นแม่ตาว่าพิมพ์ว่าซั่น <laughs> ตาจูงมาแล้วเอิ้นพิมพ์ว่านี่แหม เออโอ้ยรู้จักนั่น นั่นพิมพ์พิมพ์อยู่ ฮู้จักคักเว้ย นั่น เอิ้นไปนำทางแล้วบาดนี้ เออ คุ้ยตาฮู้จักชื่ออีพิมพ์เว้ย นั่นพิมพ์พิมพ์ว่าซั่น จักอันบาทกระติบ มันอันนั้นเก่าโพด
บ่เก่าแล้ว
ผู้ใดโทรศัพท์
มันบ่มี
มันมีแต่ติ๊บข้าวอันนั้นแม่ไปหน้า
เอา ไปเบิดบัดนี้
เอาคือเอาอันจังซี่ มันบ่ปิดยากบ่
บ่มีเงิน
มันบ่ปิดยากบ่
สิไปเอาติบไม้ไล่ได้บ่ อันละ 160 พุ้น 170 พุ้น
มื้อเช้ามันไปบ่ได้เนาะ มื้อเช้ามันตลาดนัดวันจันทร์ ก็คือเก่า
ตลาดวันจันทร์แค่ 100 เดียวนึง
บ่
70 นึง
มันแห่งฝนมันตก เขาเจ้าก็บ่ลงมื้อเช้า
อันสูคืออยากได้หลายแต่สูคือจังเงินโทรทวงดีแท้ รถผู้ใด
รถอันนั้นเรามาถ่าผู้ใดบุ แขก แขก
หน่วยใหญ่แฮงแพงค่ะ 200 กว่า แต่ว่าแม่ว่าไปนั่น ถ้ากันเฮ็ดดีๆ แหน่ ซื้อไม้ไล่มากับตัวนี้ออกเบิด
ขามัน นักเรียน
เขาก็เลย
อันเป็นหยังคันฮ่มคือบ่กั้งล่ะลูก ฮะ โอ้ ป่านนี้พิมพ์บัดนี้คันฮ่มบ่กั้ง พากันเอาถือเอา นั่น กั้งคันฮ่มขึ้น ฝนมันตก กั้งคันฮ่ม ผู้น่ะฝนมันรินนั่น เออ กั้งไปมันสิเปียก เออ นั่นล่ะ
คันฮ่มมานี่แหม เราพากันกั้งเอา
ฝนตกถือคันฮ่ม ย่านคันฮ่มเปียก <laughs> โอ้ยเนาะ ย่างออกเมีย ยามฝนบ่ตกบ่พากันนั่น พากันกั้งติ
แม่ไปใส่หยังได้บ่ ใส่แต่สองขีดไปกับพ่อ
ไป น้องบีขอโตไปก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้รอติดตามคลิปหน้า มื้อนี้เว้าจ๋าเว้านัวหัวม่วนไปก่อน สวัสดีจ้าพี่น้อง วันพระ เออ ไปก่อน สวัสดีจ้า
เขาของเมื่อแล้วของแม่